โอเคครับ ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฟูกับเฟมนั่นเองนะครับทุกคน ก็หลังจากที่ว่าผมทำคลิปสอนไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเติมครับ แต่ผมจะพาทุกคนมาไต่ rank 4v4 กันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ การไต่ rank 4v4 นะครับ แต่ว่าคะแนนของเราเนี่ยก็ถูกหักนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับซึ่งอันนี้ผมเล่นแบบ AFK นะ แป๊บหนึ่งครับ ผมเล่นแบบ AFK เพื่อให้ไอ้นี่ครับ เพื่อให้ว่าแบบว่าผมคะแนนต่ำแล้วผมจะเล่น 4v4 ยังไง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนหาคะแนนนั่นเองครับ ซึ่งวิธีหาคะแนนเนี่ยมันมีง่ายๆเลยนะครับ ให้ไปเล่นโหมดฮอตที่หมาป่าเดียวดายครับ แบบเนี้ยแล้วก็เล่นโหมดฮอตไป หมาป่าเดียวดายนะครับ ก็ให้เล่นไปเลย เรื่อยเลยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะ ก็อีกฝั่งตรงข้ามเป็นคนเลือกปืนนะครับ ก็ให้เราเล่นเนี่ย เล่นแบบเนี้ยเล่นไปแบบเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไป ครับ แล้วก็ให้เล่นแข่งกับผู้อื่นครับ ก็ให้แข่งๆไปนะครับ เล่นเล่นแข่งๆเล่นเล่นแข่งๆไปแบบนี้แหละ แต่ถ้าแนะนำให้แข่งแบบให้เล่นแบบโหมดคู่นะครับ แต่ว่าไม่มีใครเล่นคู่ครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ ยิ่งกระโดดเรายิ่งดีครับ เราจะได้เล็งสูงได้ เราก็จะโดนสังหารแบบนี้ครับแล้วจากนั้นมันจะอยู่หน้าศัตรูแบบนี้ให้เรากดรายงานไปเลย นะครับ ให้กดรายงาน ถ้าเรากดรายงานแบบนี้เราก็จะได้คะแนนขึ้นนะครับ คะแนนความดีเราจะขึ้นทีหลังนะครับ ถ้าผลการประเมินก็คือถ้าเขาเล่นโกงจริงๆนะ คะแนนความดีเราจะขึ้น แต่ถ้าเขาไม่ได้เล่นโกงคะแนนความดีเราก็ไม่ขึ้นครับ แล้วก็ไม่ลดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้วางไอโบครับ แล้วก็ฮิวเลือดจากที่เราโดนครับ ก็ให้ฮิวไวๆเลยนะ มันก็จะโดนแบบนี้ครับ ซึ่งผมไม่เล่นปืนพกนะปกติ ก็เลยเล่นยากนะครับ โอเคครับ ถ้าผมชนะนะผมจะแอคโชว์หน้ามันเลย แอคขัดหน้าเลยบอกเลย ก็จัดมาด้วยครับ โอเคครับ เราเริ่มใช้ปืนได้เลยครับ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่ต้องใช้ปืนครับให้โยนระเบิดไปก่อนเพราะว่ามันเอาระเบิดใส่เราก่อนจากนั้นให้เอาไอวอลใส่เลยนะครับ แล้วก็จะโยนระเบิดสีแบบนี้นะครับถ้าเขาโยนมาเนาะ ก็ระวังเจอแบบนี้ด้วยนะครับ ก็แพ้ไม่ต้องห่วงนะครับมันจะแอคยังไงก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จะแอคทำอะไรก็ช่างพ่อช่างแม่มันเลยนะครับ ช่างมันเลยนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับก็มันจะแอคยังไงมันจะอะไรก็ไม่ต้องไปโกรธมันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องโยนระเบิดมานี่ครับ เห็นไหมโยนมาอยู่แล้ว โยนมาอยู่แล้วโยนมาอยู่แล้วโยนมาอยู่แล้วก็ต้องสวนย้อนนะครับ นี่ครับไอ้พวกนี้ก็คือเล่นโปรนั่นเอง ซึ่งเราตัดสินเนี่ยไอ้มาแปลอะไรมันก็ใช้ปืนลูกซองนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ลูกซองผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เรียกคู่หูคู่ซีของเราออกมาดีกว่า ซึ่งให้เลือกไปทางไหนก็ได้นะครับหลังจากนั้นมันก็จะเดือดขึ้นนะครับ โอ้ แล้วก็มันก็โยนระเบิดมาแบบนี้ก็ให้ฮิวเลือดไปนะครับไม่ต้องสนใจ ฮิวเลือดไป ระวังโดนแบบนี้นะครับถ้าโดนแบบนี้ก็แสดงว่าเขาอาจจะโกงเราหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยนะ และถ้าเรามาดูคะแนนความดีเนี่ยคะแนนความดีเราก็จะขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันตอบสนองของเราแล้วนะ การเรียกของเราคือตอบสนองแล้ว ก็ดีเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเล่นหมดจากอันดับเพราะว่า คนเยอะกว่าแล้วมันแบนได้หลายคนกว่าครับ เนี่ยเห็นป่ะคนต้อง50คนเลยนะ แล้วถ้าเราฆ่าได้หรือเขาฆ่าเราเนี่ย เราก็ถ้าเรารายงานไปยังไงเราอะถ้าเราโดนรายงานเราก็เสียแต้มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยโดนนะข้อหา AFK แต่ก่อนโดนเยอะเลยนะแต่ก่อนคะแนนแค่70กว่าเองนะ ให้ไปลงที่ คนเยอะๆครับ ปะถ้าคนเยอะๆก็พูดถึงก็ผมจะไปลงป่าสีแดงนะ คนจะเยอะขนาดไหนเราไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือลงตรงที่คนเยอะๆนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราต้องฆ่าให้ได้ก่อนนะครับ รีบหาปืนด้วยความเร็วเลยนะครับ ถ้าโดนยิงก็ยังไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ให้หาปืนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมีปืนแล้วก็หาฆ่าแล้ว ก็ถือปืนมาแล้วก็หายิงได้เลยนะครับ ยิงทั่วๆเลย พวกนี้เนี่ยก็คือเก็บยิงให้หมดเลยนะ ตายแล้วก็คือช่างมันนะครับ แต่ให้ไปดูหัวใจข้างบนนะครับ ก็อย่าให้มันหมดนะครับ ตอนที่เราตายนะอย่าให้มันหมดเลยนะครับ ถ้าหมดแล้วสิทธิ์ที่เราจะชนะไปนี่คือยากมากเลยนะครับ ให้บุกไปเลยตรงไหนมีคนบุกไปเลย เราเก็บได้แล้ว หัวใจเราก็ยังเหลือนะครับ เราเห็นคนแล้ว เขาวิ่งหนีเราเขาต้องวางกับดักเอาไว้นะครับ นี่ครับ เราจะแกล้งหาคนแล้วก็ให้ตายตายไปเลยนะครับ ผมเจอคนแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ทันแล้วนะครับ หัวใจเราใกล้จะหมด เราหมดแล้วนะ ก็ให้เราเล่นเล่นฮิวเลือด เล่นเล่นฮิวเลือดไปนะครับ แล้วก็ให้เล่นยิงหัวเลยนะครับ ก็ถ้ามียาแบบนี้ก็ให้ฮิวไปเลยนะ ยาแม็กกันเลยครับ ซึ่งก็ให้ระวังอีกฝั่งหนึ่งให้ดีเลยนะครับ แล้วก็ให้ระวังตรงห้าของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละกระสุนหมด ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ รายงานไป เคลื่อนไหวแบบยิงหัวแบบผิดสังเกต นั่นแหละ ก็รายงานไป แต่ถ้ารายงานก็คือเราต้องมีความรู้สึกจริงๆด้วยนะ ลดหนึ่งโอเคครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมจะขอก็คือฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เปลี่ยนแคนเป็นนะครับ ก็ฝาก บอกกันมาด้วยนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนแคนเนี่ยคือเปลี่ยนยังไงนะ อ่ะ นี่ครับก็ผมอยากเปลี่ยนแคนนะผมไม่เบื่อเบื่อเบื่อและแคนนี้ แคนนี้น่าเบื่อ นั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะ ออกจากแคนนี้ยังไงนะ ผมไม่อยากอยู่แคนนี้นะเพื่อนเอาเชิญเข้ามาซึ่งแต่ก่อนผมก็ยังไม่รู้ผมก็รับไป แคนนี้ไม่ดีครับ อูกระดูราดาดา ดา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  ก็แนะนำนะครับก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเลยละครับ นี่94แล้วเห็นไหม4v4 ผมก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละครับก็จะบอกว่าสำหรับคนที่ เล่นไม่เก่งไม่ได้เติมไม่มีงบไม่ใช่งบน้อยไม่มีงบ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเราพาไต่แรงนะครับ เดี๋ยวเติม skin ปืนให้นะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดทุกช่องทางจริงนะให้แคปหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ห้ามเลิกเลยนะเป็นกติกานะครับแล้วผมจะสุ่ม skin ปืนให้เลยนะครับปืนอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนว่าเกมเขาสุ่มอยู่แล้วนะว่าจะได้24ชั่วโมงถาวรใครได้ถาวรก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครได้24ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะรอรอบหน้าครับรอรอบหน้าครับปีหน้าได้แน่ปีหน้าได้แน่ผมแจกทุกปีนะครับ ปีนี้ผมว่าน่าจะได้แน่ๆเลยนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าได้แน่ โอเคครับแล้วก็กลับมาอยู่กับเกมแห่งแชมป์ อรอเล่นเกมแห่งแชมป์เลยครับ อาราตาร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 า รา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  รารารา แดนชนะบาป กุ๊ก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  ผมจะมาลงที่เซ็นทรัลเลยนะครับ ดูคนสิดูคนโคตรเยอะ เลย หาปืนให้ได้นะครับหาปืนให้ได้ ก็ให้เราวิ่งหาปืนไปเลยอย่างน้อยคิวได้สักหนึ่งคิวนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาร์ต โหนไป อะโหนพาแล้วก็ลงนะเพราะผมเห็น ว่ามีของดีอยู่นะ นี่ครับมียาครับมียาแม็กนั่นเอง เอปาริบาปาริเบปาริบาปาริบาปาริเบปาริเบ ก็ยิงเลยนะ ให้เราคิดว่าเรายิงไปก่อนครับ อ่ะพอตายเสร็จ ปึ๊บ โอเคครับผมตกใจเสียง เออชัด เกิดได้แล้ว งั้นก็ไปเลยนะครับ ไปที่ที่มันไม่ค่อยมีคนแหละ นี่คือเรามาลงใกล้ ที่เดิมอยู่นะ แต่ก็ไม่ใกล้หรอก ผมก็ไม่มั่นใจว่าใกล้หรือเปล่านั่นแหละ โหนสลิงไปเลยครับ ครับไปต่อ งั้นก็ให้ระวังให้ดีเลยนะครับทุกคน เราลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อย่าไปลงที่เดิมนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบมากเลยนะครับ อย่าไปลงที่เดิมนะครับ ถ้าเราไปลงที่เดิมเนี่ยคือเราจะเสียเปรียบมากเลยนะครับ แถวนี้ผมดูแล้วคือไม่ค่อยมีคนนะครับไม่ค่อยมีคนก็ซวยแล้วครับ โดนยิงหัว ลืมรายงานนะครับ อ้าว what the โอเคครับ ไม่เป็นไรเราก็มาดูคะแนนความดีของเรากันต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมขึ้นแล้ว ทีนี้ก็เล่น 4v4 ได้แล้วเห็นป้าทุกคน น่าชิวๆอ่ะ เมื่อกี้ยัง42อยู่เลย 43 42อยู่เลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นป้ายังเล่น 4v4 ไม่ได้เนี่ย เล่นแป๊บเดียวนะคะไม่กี่เกมก็เล่น 4v4 ได้แล้วง่ายๆชิวๆเลยครับ โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ ไม่ต้องกดอะไรมากก็ได้แค่กดติดตามกับกดไลค์แชร์ไม่ต้องกดก็ได้เลยนะครับ ไม่แต่ก็ถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็อย่าขี้งกก็แชร์ไปให้เขาหน่อยนะครับ ก็ขอเกมอะไรก็ได้เลยครับจะให้สอนอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ จะได้ขอ skin ปืนอะไรก็ทักมาในเฟซได้เลยนะครับ จะขอเกมอะไรก็ขอมาได้เลยนะครับ ขอได้หมดเลย นะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะ แต่ก็ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าขอของแพงๆเช่นชุดหรือไม่ก็ skin รถ skin อะไรอันนี้ผมทำไม่ได้ครับ เพราะว่าแพงเกินไปนะ ครับเก็บเรียบร้อย โอเคครับ ก็เราก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ สู้กับเพื่อนเลย ก็หาคนเก่งๆมาเข้าทีมนะครับ ทีมจะควรจะมีแต่คนเติมนะซะส่วนใหญ่ เพราะยิ่งเติมเนี่ย skin ปืนมันจะแรงไปด้วยนะครับ ผมลืมซื้อ ice wall อีกแล้วอีกแล้วลืมอีกแล้ว ยายังมีอยู่ เฮ้ย โดนยิงละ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  อ่ะล้มละล้มละ ก็ รายงานไปสิครับยิงทะลุกำแพง โอ๊ยชิบหาแล้วนี่กูรายงานเพื่อนกูไปปะเนี่ย โอ้โหสวยแล้วครับทุกคน ผมเผลอรายงานเพื่อนผมไป เหมือนจะรายงานผิดโอเคครับไม่เป็นไรนะครับเรื่องคำหยาบต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมติดไปแล้วนะครับก็ขอโทษอย่างยิ่งนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านไหนที่มาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมกล่าวว่าถ้าเป็นเกมแบบชิวๆผมก็จะไม่หลุดนะครับ แต่ว่านี่มันเกมแบบ action ไงครับเราก็ต้องคำพูดเราต้อง action ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเสียเปรียบตัวเกมครับ มอคาซุปเปอรียาคีนา อ้า ชับ ตาย ซิปเวย์โอ้โหมาลงที่นรกอีกแล้วครับซิปเวย์ มาลงที่นรก โอเคครับผมปกติดีนะครับคอยปกติดีนี่ คอยปกติดีนะ คอยปกติ ดีนะ โอกูรุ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 โอเคครับเสร็จแล้วครับพร้อมแล้วไป ต่อไป โอเค ปกติ แม่ ชื่อไม่ค่อยเหมาะสม <laughs> โอเคครับ bye bye มาดูกันนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับก็ bye bye เลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากจากใจเลยจริงๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ